อ้ออ
มึงโยกทำไม
เอา มอนแล้วก็ต้องโยกสิยาซ่อม
มึงอยากโยกก็โยกไปแต่กูไม่โยก
นั่นแสดงว่าเมื่อย
<laughs> กูไม่เมื่อย
ละ
แกไม่เคยอยู่
แต่กูไม่ใช่คนหงสากูคนสุโขทัยมึงเป็นคนหงสาไม่ถูกกันตาย ฆ่าแม่งให้ตายลิ้นผายให้ตีหนึ่งยังไม่เลิกเลย
ธรรมดาคณะอื่นเนี่ยเขาช่วยเนี่ยเที่ยงคืนเขาเลิกแล้วนี่ตีหนึ่งแล้วยังไม่เลิกเลยอ่ะ
มึงพูดไปคิด
ทำไมอ่ะ
มึงอ่านสิ
นฤพล ก็รู้แล้วเราเล่นงานช่วยก็เที่ยงคืนก็เลิกได้แล้วพี่ จะได้กลับไปบ้านพรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน
กูก็ทำ
ก็รู้แล้วไง
แล้วไงอ่ะ
ก็เลิกสิ
เอางานช่วยก็เลยเต็มที่
กูก็เต็มที่ฉากแรกแล้วเนี่ย
แล้วยังไง
แล้วไงอ่ะ
ตีหนึ่งแล้วไง
แล้วไงอ่ะ
มึงอ่าน
นฤพล
มีไหมเที่ยงคืนแล้วเลิกไม่มี
ไอ้เหี้ยโอ้โหเล่นดึกพ่อยนต์นะเขาก็แก่แล้วที่ให้เขาไปพักไปผ่อนมึงก็ต้องมาเล่นลากเขามาเล่นอย่างเงี้ย
มึงไม่จบ
ก็กูจะจบได้ยังไงอะ
กูก็อยากเลิกเพราะกูต้องไปงาน
ก็เลิกสิ
เอามึงอ่าน
นฤพล
นี่ไง ลูกใคร
ลูกใคร เล่นเล้าหรือเหมือนกันเลยทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ เที่ยงคืนแล้วไม่
เราก็ต้องเต็มที่
มึงดูเจ้าภาพป่านนี้เมากันหมดแล้ว
ขนาดพวกมึงเนี่ยนะขนาดกูตะล่อมไว้นะกูไล่ให้นางไปลำตั้งแต่2 ทุ่มนะ กูนึกว่าจะเล่นหัวค่ำมันก็3 ทุ่มเหมือนเดิม
นี่ถ้าแกไปดูนะแกจะเห็นจริงๆอยากให้แกเห็น
มึงไม่ต้องพูด